เครื่องมือเร่งยอดขายฟังก์ชันช่วยเพิ่มยอดขายของ TikTok ที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้ครับ มันเป็นยังไงมาดูกันเลยผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีคำเตือนที่คุณต้องระวังด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าดูคลิปแบบแค่เซตเป็นแล้วปุ๊บกดข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวขาดทุนเจ๊งไม่รู้ตัวนะครับผมดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ฟังก์ชันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับผู้ที่เพิ่งอัพสินค้าลงขายไปใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบว่าเอ้ยยอดขายไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายถึงว่าเติบโตช้าจังเลย หรือคนไม่ค่อยเข้ามามองเห็นสินค้าเราเลยอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้พูดง่ายๆคือถ้าคุณขายดีอ่ะคุณก็ไม่ต้องมาสนใจฟังก์ชันนี้นะครับแต่ถ้าคุณเริ่มเกิดปัญหาเอ๊ะมันยังไงนะสามารถมาคลิกดูคำแนะนำจากเครื่องมือเร่งยอดขายได้นะครับผมมันทำงานยังไงขออธิบายจากเหตุการณ์จริงให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับคุณก็ลองจินตนาการตามผมเลยนะอ่ะตอนนี้ผมขายหนังสือเล่มนี้นะครับทางลัดเริ่มธุรกิจคนเดียวก็รวยได้เนี่ยผมก็อัพสินค้านี้ลงไปใน TikTok Shop ของผมนะครับทีนี้ เนื่องจากเราเป็นสินค้าใหม่เนาะพออัพลงไปปุ๊บครับเราก็พบว่าเอ๊ะทำไมนะคนเข้ามาดูน้อยจังเลยนะครับยอดขายเนี่ยเติบโตช้าจังผ่านไปสองวันแล้วเพิ่งขายไปได้ สองสาม เล่มแบบนี้นะครับผมอ่ะพอเราเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เจ้าตัว เอ ไอ ของ TikTok เนี่ยเขาก็จะดูว่าเอ้ยช่องของเราเป็นยังไงร้านของเราเป็นยังไงต้องเพิ่มเติมอะไรลงไปบ้างนะครับ การทำงานก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับระบบจะวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของร้านค้าสินค้าผู้ขายเพื่อกำหนดภารกิจที่เหมาะสมกับสินค้านั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมันอาจจะดูช่องของผมหรือหรืออ่าช่องของผมร้านของผมหรือร้านของคุณนะครับแล้วมันอาจจะมีคำแนะนำมาว่าตั้งส่วนลดสินค้าใหม่ไหม flash sale ไหมหรือเริ่มไลฟ์หรือควรเพิ่มวิดีโอขึ้นมาไหมนะครับซึ่งแต่ละร้านแต่ละท่านเนี่ยก็จะเห็นคำแนะนำจาก TikTok ที่แตกต่างกันนะครับผม หากเราทำตามคำแนะนำนะครับซึ่งคำแนะนำเนี่ยเขาจะมีมาให้เป็นภารกิจนะครับเมื่อเราทำตามคำแนะนำหรือทำตามภารกิจแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลซึ่งก็คือ เช่นเพิ่มการมองเห็นหรือได้คูปองพิเศษนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือการทำงานของมันนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าใช้งานมันยังไงนะครับผมทำในคอมพิวเตอร์นะให้คุณเข้าช็อปในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับลิงก์นี้ seller th tiktok com นะครับ พอเข้ามาแล้วคุณคลิกตรงคำว่าสินค้าแล้วลงมาตรงเครื่องมือเร่งยอดขายตรงนี้ครับปุ๊บ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคำแนะนำโผล่ขึ้นมานะครับอย่างของผมเนี่ยผมขายหนังสือเล่มนี้นะครับ คำแนะนำของเขาเนี่ยคือจัด flash sale สินะครับจะได้รับการมองเห็นที่มากขึ้นนะ เราก็มาตรงการดำเนินการตรงนี้ครับคลิกเข้าไปตรงนี้ดูภารกิจซึ่งแต่ละคนจะได้รับคำแนะนำไม่เหมือนกันนะของผมเป็น flash sale ของคุณอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับกดดูภารกิจเข้าไปครับอย่างของผมเนี่ยพอคลิกดูภารกิจเข้ามาครับแล้วพบว่า มันให้ผมเข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale นะครับผม ซึ่งพอคุณคลิกเข้ามาอาจจะเห็นต่างจากของผมนะ เพราะแต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ของผมเนี่ยมันให้เข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale ครับ ถ้าเราจะเข้าร่วมเนี่ยก็กดลงทะเบียนสินค้าตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนเราจะเข้าร่วมเนี่ยเราต้องดูให้ดีก่อนว่าเข้าร่วมแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ รายละเอียดเนี่ยมันอาจจะเลื่อนลงด้านล่างได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ พอเข้ามาดูสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ จริงๆในหน้านี้ทั้งหมดเลยอ่านให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก่อนนะครับ ได้รับเงินสมทบราคาสินค้ามากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก TikTok มีคนมองเห็นสูงขึ้น สอง เท่านะครับ จากการเข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับผมก็มีข้อสามด้วยนะครับ เราอ่านตรงนี้ให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับ พอเราอ่านสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับปุ๊บ เอ๊ะ มันดูดีจังเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรได้มาฟรีเนาะ มันได้ประโยชน์ตรงนี้แล้วต้องมีอะไรที่แลกมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูหน้าต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณเข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale อันนี้ของ TikTok เนี่ย คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นอีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจากเดิมที่คุณจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรก็ตามอยู่แล้วเนี่ย พอเข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale อันเนี้ย คุณจะจ่ายเพิ่มอีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยนะครับ ทีนี้ไอ้ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน เข้าอันเนี้ยเข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale อันเนี้ยมันจ่ายเพิ่มอีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเข้าร่วมแคมเปญกับทาง TikTok นะ แต่ถ้าเป็น Flash Sale ที่คุณจัดเอง อันนั้นไม่ต้องเสียนะครับ Flash Sale ที่คุณจัดเองมันก็คือตรงนี้ขอกลับมาหน้า อันนี้อยู่ใน TikTok Shop นะครับ หรือ Seller Center นะ ถ้าคุณมาคลิกตรงการตลาดเลือกโปรโมชั่นตรงนี้ แล้วคุณจัด Flash Sale ด้วยตัวเองในร้านค้าของคุณเองอันเนี้ยนะครับ คุณไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเลยนะครับผมก็เสียเป็นส่วนลดตามที่คุณตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าคุณเข้าร่วมแคมเปญกับ TikTok เข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale กับ TikTok คุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมแคมเปญเพิ่มขึ้นอีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่าเอ๊ะมันเสียเพิ่มยังไงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณขายของใน TikTok เนี่ยสมมติขาย หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ คุณก็จะถูก TikTok เก็บค่าธรรมเนียมพวกนี้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยนะครับ เจ็ดจุดห้าจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาโดนข้อ สอง ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็มาโดนข้อ สาม ค่าสนับสนุนการเติบโตของร้านค้าอีก แล้วก็มาโดนข้อ สี่ อันนี้ค่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ปกติก็โดนแค่ หนึ่งถึงสี่ และถ้าคุณเข้าร่วมธรรมเนียม เข้าร่วมแคมเปญ Flash Sale อันนี้คุณก็จะมีข้อที่ ห้า นี่ไงครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่าธรรมเนียม Flash Sale อีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นข้อ ห้า แบบนี้ อันนี้พอจะเห็นภาพเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เข้าร่วมแคมเปญแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ มันก็อยู่ที่ว่าต้นทุนสินค้ากำไรสินค้าของแต่ละท่านเนี่ยมันครอบคลุมกับไอ้ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่จะเสียไปไหมนะครับ อย่างเช่นผมขายหนังสือเล่มเนี้ยผมก็ต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้ามาเข้าร่วมแคมเปญอันนี้เสียอีก สามจุ จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะคุ้มไหมนะ จะขาดทุนไหมนะนะครับ แต่ถ้ารวมแล้วกำไรของของคุณเนี่ยยังสามารถ cover กับไอ้ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเสียไปอันนี้ได้อยู่มันก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทำแล้วมันจะดีเปรี้ยงป้างเลยไม่ใช่นะครับผม มันก็อยู่ที่แต่ละท่านอีกว่าบางคนทำแล้วเนี่ยโอ้โหดีจังเลย หรือบางคนทำแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็ไอ้คำแนะนำจาก TikTok ตรงนี้บางท่านก็อาจจะไม่ใช่ flash sale บางท่านก็อาจจะเป็นเพิ่มส่วนลดสำหรับสินค้าใหม่เพื่อกระตุ้นการมองเห็นอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับผม นี่ก็คือการทำงานของเครื่องมือเร่งยอดขายของ TikTok ครับผม หากอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ กดซื้อสินค้าได้ตรง playlist ตรงนี้นะครับ แล้วมาตรง playlist ที่ชื่อว่าสินค้าของเราครับผมจิ้มเข้าไปเลย จึ๊ก
จบปัญหาคิดคอนเทนต์ไม่ออก
ก็จะมีหนังสือให้ซื้ออยู่นะครับ อันนี้คือขายได้เป็นล้านใน TikTok แล้วนะครับ ผมจิ้มตรงดูผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ จะเป็นเล่มคิดคอนเทนต์อันนี้ หรือเล่มนี้ก็ได้ครับ เล่มสอนสร้างธุรกิจ
อยากทำธุรกิจส่วนตัว
เล่มสอนสร้างธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวคนเดียวก็ทำธุรกิจได้กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับผม หากใครอยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่แบบส่วนตัวกับผมนะครับ ก็ดูรายละเอียดที่เว็บได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ตอัพ จุด ไอ เอ็น จุด ที เอช นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดคอร์สต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยครับผม แล้วก็ถ้าต้องการโทรสอบถามเรื่องคอร์สนะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นี้นะครับ สองเบอร์นี้นะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ของคุณเดียที่สอน Shopee นะครับผมผิดจากนี้ไม่ใช่ผมแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้รับยิงแอดให้ใครแล้วนะครับ อยากไปดูเพจผมก็จิ้มจากตรงนี้ได้เลยครับ X ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดซึ่งก็คือเพจนี้นะครับ อยากไปดู Youtube ก็ Youtube จิ้มอันนี้ครับ ช่อง GETUP Marketing ก็จะพามาหน้านี้นะครับ อยากไปดู TikTok ของผมก็จิ้มตรงนี้มันก็จะพามาดูหน้า TikTok ของผมอันนี้เลยครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ ผม X ธีระวัฒน์ครับ